แม่
โดย
อีแม่เฮ็ดหยัง
เสียหยาสวนพี่น้องเสียหยาดอกกระเจียวพี่น้อง
สวนหยังอันนี้ อุ๊ยดอกกระเจียวคือขาวแท้แม่
เออ ดอกกระเจียวพี่น้องเลย
ขาวจุนพูนอยู่แม่เอ้ย
แม่นข้าวจุนพูน
โดย
เสียหยาดอกกระเจียวกับผัว
พูนได้พูนขาวจุนพูนอยู่ในกล้องน่ะอื้อหือ
โดย อยู่คนละภาคคู่พี่น้องเอ้ยกับผัว
อื้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีน้องลาง
ผัวบ้าน สบายพอดีพอดี
สวัสดีพี่น้อง
ว่าจั่งใดน้องลางคิดฮอด FC อยู่บ่
ครับ เสียงหยัง
น้องหรั่งว่าอยากอยากไลฟ์สดว่าซั่นน้องหรั่งว่าเวลาไลฟ์สดแล้วได้กินขนม
อือฮึ
อันสวัสดีทางคุณยายนี่เด้อน้องหรั่งคุณยายทางกรุงเทพที่ซื้อขนมให้กิน
สวัสดีครับคุณยาย ติดซื้อขนมผากมาให้กิน
อืม ขอบคุณมาก ๆ นะครับ คุณป้าที่คอย support เอ่อแม่สอนกับน้องลาง
โดยพากันเสียอยู่ภาคคนละคู่ อยู่คนละขางเขาสิไปคู่อื่นเขาไปไกลกันพี่น้อง
ใกล้กันบ่ได้นะแม่เวลานี้
ไกลกันบ่ได้เป็นห่วงผัวแห้ง
อืมคิดฮอดผัว
โดย
บ่ได้คิดอยากผัวบ่แม่ผัวขาวจนพูนอยู่นะ
เออคืออยากนั่นแหละคืออยากก็อยากเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเขาสิไปมาแต่กินกับไปบ่ได้เวียกได้งาน
แม่ไปกลืนน้ำลายอยู่บ่แม่
โดย
แม่อยากก็อดเอาเด้อแม่เด้อ
โดยยามได้กินมาสิกินน้ำอย่างหยามาสิหยาพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ได้ก็ย่างเล่นหัวก็นั่งคนกินแต่ตีนเขา
ก็เว้ากันนะแม่แม่
เอามียายซ้อนเฮ็ดเอาสินั่งเบิ่ง
เออ
เอามาเฮ็ดซอยกันเลย
เจ้าสิเป็นนายใช่บ่สิสินางเบิ่ง
นี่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 
มาเชียร์สวนการค้นขา
นี่คู่ตัวนี้
นี่แหละคู่ทางหลังไม่ใหญ่นี่
อืมพยายามมันซับหลังเจ้า
ก็ช่อย กินจับได้พวกดอกเที่ยวเขาจะพูด
อืม เสียแล้วมันซับลังบ่
อ่า
บ่ได้อีได้ เมียอายได้บ่ ไม่อายได้น้องไม่อายได้ โอ้ยพระเอกซับในหลังเมียเจ้าทางยันเจ้าบ่มีเมียพอ
อีเฒ่าก็จะมาปลื้มว่าซั่น
เออ
ดีใจ
ดีใจ
ที่ผัวชื่นชม
โดย
ซับขา
พัวทำงานให้กาดีใจได้อพี่น้องเอ้ย
ทำงานหยังบัดนี้
ทำงานท่าเสียนี่แหละ
หัวตอกให้แล้วอะ
อ๋อ
ท่าเสียชวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นึกว่าทำงานยามกลางคืน
บ่แล้ว
บ่ค่อยยามกลางคืนบ่แม่
บ่
มีแต่ยามกลางวันเนาะ
กังเวนชวนร้ายกับกังเวนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อืม เพราะว่ากลางคืนบ่มีเวลา
กลางคืน กลางคืนผัวนอนคนละบ่อนละทีผัวบ่ได้ในเขานอนบ้าน
เฮ้ยไปเสียเมีย
ก็เลยจัดยามกลางวัน
จัดกลางเวนเอาพี่น้องเอ้ยถ้าผู้แล้วพวกขาบ้านพอได้สิได้จัดกลางคืน
เจ้าอยู่เขามายังไงหลัง
อันนี้สิเว้าให้ฟัง
แต่เขามาแต่ว่าเมียที่อยู่วันหนึ่งผัวที่อยู่
แม่ๆๆเดี๋ยวลูกสิเว้าให้ FC น้องหรั่งฟังแล้วก็ FC แม่ฟัง
โดย
เพราะว่าบางคนเพิ่นอาจสิยังบ่ทันเข้าใจหั้นเดะ
แมน
น้องหรั่งนะยังอยู่นาอยู่พี่น้องตอนนี้นะ ยังบ่สามารถเข้ามานอนอยู่บ้านได้ เรือนหลังใหม่หั้นเดะ
โดยเฮือนหลังอยู่บ้านนี่
เพราะว่ามันยังมี อั่น มันยังมี อ่า สิ่งบ่ดีว่าซั้นซะเอิ้นว่าสิ่งบ่ดี
ประโยชน์ ยังมีแต่ประโยชน์พี่น้องเอ้ย
อยู่ในเรือนหั้น ตอนที่ไปรักษาอยู่นำพ่อหมอน่ะ พ่อหมอ อ่า ทักท้วงมาว่า มันมี อ่า เขาเอากระโดก กระดูกผีตายโหงมาใส่ที่เสาบ้านเนาะพี่น้อง
ชาวบ้านชาวขวัญ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
โดยผัดพบสูตร
และเลาก็เว้าว่ามันสิมีเหตุการณ์ตึ้งๆตั้งๆ มันสิขึ้นมาให้เห็นหั้นนะวันศีลวันหยังหั้นนะ แต่ว่าบักหรั่งก็ ตัวมันเองก็เคย เคยเห็นเคยเจอกับเหตุการณ์ที่พ่อหมอเล่ามาน่ะนะ แล้วบัดนี้ยาย ย่าเฒ่าอีแม่นะ
โดยอย่าเท่า
อยู่ในบ้านนั้นเลาก็เคยเห็นอยู่
แม่แล้วก็ว่าเคยป่า
และบัดนี้นะพ่อหมอน่ะว่าสิมาทำพิธีให้แบบสะเดาะเคราะห์ อ่า
สูตรทอด
เออ สูด
สูตรทอดอันกระดูกนะออก
สูดออก
บ่ออกหักมันยังแต่กระดูกกาตัวมันมีฤทธิ์มีเดชมันก็จืดนะพอหมอว่า
มาจืดหั้นแหละเนาะแม่เนาะ
โดยพอหมอ
ก็เลยว่า อั่น คายนะ ค่าคายนั้นห้าพันว่าซั้น
หาพันอืม
ก็เลย อั่น ยังบ่ทันมีเงินก็เลยบ่ได้อันนี้
ยังบ่ทันมียาว่ายังสอบยังหาก็จะไปสอบค่ะ
เพราะว่าเงินที่ตอนที่ไปรักษาบักหรั่งน่ะก็ ก็เบิดหลายเติบ
เออ
กับเอื้อยเดะ เอื้อยใหญ่ใจดีเราทางสกลนะเพิ่นก็ช่วยมาตั้งห้าพันเนาะ ให้ห้าพันเดะ
โดย
ให้พี่นางนะ ตอนนั้นนะ
โอ้ยแล้วว่าเขาบ่ได้พูด
มีเงินอยู่สองล้าน กับเงินเก้าพันตอนนั้นน่ะรวมทั้งอันเอื้อย เงินย่าอั่น ย่าน้องหรั่งนะเอาให้สี่พันบาท กับสองล้านกีบ อืม แล้วบัดนี้ เกลี้ยงตับของสิบสองมื้อเนาะ
โดยต้องซื้อเสาซื้อแรงซื้อเพลพี่น้องเอ้ย
เบิด
ก็เลยเกลี้ยงเสลอหญ้าว่าบ่ได้เหลือหยัง
ในบ้านนี้ก็เลยน้องหรั่งก็เลยยังเข้ามาบ่ได้ในบ้านหลังนั้นนะ เพราะว่าเข้ามามันสิเชื่อมเข้ากันมันสิเป็นแบบเก่าหั้นเดะ
ก็เลยมันยังบ่ได้มาใกล้บ้านใกล้เมืองพี่น้อง
อืม กับเรื่องสิ่งเสพติดก็แม่นอยู่มันก็มีส่วนตรงนี้นะ แต่ว่า แต่เรื่องสิ่งที่เราแนมบ่เห็นน่ะมันก็มีคือกัน <coughs> ไม้ซ้อและผีเลาะนำ
อ่าก็เรื่องเพิ่นก็เที่ยวเขามาจอบลูกจอบเมียอยู่เพิ่นก็ได้บ่ได้ปลาได้ปล่อยยามค่ำยาม
ก็เลยอยากให้มาอยู่ใกล้กัน แล้วบัดนี้ย่าเฒ่าเลาก็อยู่บ่
โดย
เลาอยู่กับไผ
ผู้เดียวลุงน้องค่ะมือไผใหม่น่ะลุงน้องก็บ่ได้อยู่
ฮะ อืม
เออ
แล้วบัดนี้
เขาอยากได้นมดอกไม้ไปแต่งห้อง
ก็ไปเก็บคนในเฮือนเขาน่ะ
เก็บให้เก็บบ่เป็นมีแต่อีแม่ไปเก็บให้
พอพอสิเก็บให้เก็บให้บ่แล้วเจ้าบ่ได้เมื่อบ่นี้บ่แรง
เด้อ
พอสิ
มันแต่งเองบ่หรือว่าพี่นางแต่ง
เราแต่งแต่งเอง เก็บดอกไม้น่ะเราไปเก็บให้
เออใช่ครับพอดีขอยมา
แต่ว่าเวลานอนมึงแต่งเองบ่
แม่น
อ๋อ
แล้วบ่แรงเลยใจสิมือบูชาอยู่
บ่เอาเมียเข้าไปเฮ็ดอยู่ในห้องก็บ่ได้ผิดติ
บ่
บ่พีพอมอ
อ๋อบ่ผิดเพิ่นให้ก็ยินดีบ่
แม่น
เบิ่งพี่น้องสิให้น้องเบิ่งน้องร่างขาวๆเนาะพี่น้องเนาะ อืมพู้นมันร้อนซะบ่น้องหรั่งหรือจั่งใด
มันร้อน
อื ม ร้อนแรงเนาะอีแม่
โดยร้อนแรงค่ะบ่มีแสง
เฮาบ่มี
อะไรพี่น้องกะ ในส่วนตรงนี้ก็เราก็จักสิแนวใดเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า FC ใจดีช่วยหั้นแหละในตรงนี้เนาะแม่เนาะ
โดย
พอให้มันพ้นผ่านไป
อืม ครับผู้ใดมีผู้ใดมาช่วยเหลือก็ขอบคุณล่วงหน้าเด้อใครสงสารน้องหลัง
ก็คือค่าค่ายน่ะประมาณห้าพันแล้วก็
บ่เออก็บ่หลายเด้อ
สิให้พ่อหมอน่ะมาสูตร เอ้ยมา อ่าทำพิธีแล้วแล้วก็แล้วแล้วก็
มาสุดขอบติสุด
บักหรั่งก็สามารถเข้ามาอยู่ได้คือเก่า
โดย
อีแม่ก็บ่ได้ไปหาบไกลบัดนี้นะ
โดย ตอนนี้ก็อยากมาหาลูกหาเมียก็มาแต่กลางค่ำกลางคืนแล้วก็เมื่อ
มาก็ยากคือเก่าบักหรั่งก็บ่มีรถ
พอทัวก็บอกบ่ได้มีโลดพี่น้องเอ้ย
มีแต่เมียเที่ยวไปเอาไปส่ง
อืม
อืม
ไปส่งไปเอาเมีย
เมียเต็มปากเต็มคำเนาะสู
ก็บ่ทำคำ
สะออนคนมีผัว
พี่น้องเอ้ยผัวเมียผัดพรากจากลงกันก็ย้อนมีเหตุมีราง
อืม
ทำเสียให้ผัวเขามาอยู่ผัดยันเถื่อของตาบ่เห็นสิไปห่วงเสียนะครับอดเอาหักผัวก็มาเจาะอยู่คู่คืน
อืม
หักเลิกละเมื่อพี่น้อง
อืม
กำลังคาด
ส่วนมากน่ะกินกันยามกลางวัน
โดยกำลังคาดน้ำผัวอยู่ห่วงผัวแห้ง
แม่
โดย
อ่าเพิ่นบอกว่า เอายามกลางวันน่ะเฒ่าไวใด
บ่
อืม
โอ้ยเขาไว้กันมันจำเป็นแล้วแม่ผัวผัวแบบมีเหตุเวลาถ้าตัวเองกับพันอยู่บ่ได้กันผัวต้องขาดผัวบ่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
เฒ่าก็ว่าบ่เป็น
ยอมเฒ่านะแม่
โดย เขาว่าจะจะสิเมื่อไหว้พระอยู่บ่เขาสิไหว้พระแล้วเขาสิเก็บให้
ก็ไหวแล้วไหวจังมา
คำคำจังเมื่อ
ฮ้อนยังฮ้อนคือเก่า
มันคือร้อนแม่
จังแล้ว
เราคือบ่ร้อน
เสียมาได้ไหมให้มันสุดพนังเชยอยู่บ่ให้สร้างเป็น
โอ้ยบ่ได้นั่งใหญ่ซ้อนถ้าก็นั่งเมื่อกี้นี่
แล้วไอ้
ส่งมึงน่ะอย่านั่งไว้ทั่วทีปนะ
กาพอจะเก็บให้เขาว่าสิเมื่อไหวพระนะ
แต่ก็สิซับดอกกระเจียวเพิ่งบ่ได้ เวลาก็ได้พอกระแตงคือกัน
พอจะเก็บให้ได้เจออยู่ยังไง
อีแม่
โดย
ไปไกลผัวแท้ยับมาอีกแหน่ยับไป
ไม่กลัวไผบ่มาจะเคลียร์
เดี๋ยวไว้ไว้อีใด โอ้จะซับเอาซับเอาเนี่ยสอน
อย่างอื่นเลาก็ไวอยู่ อย่างอื่นไวอยู่แม่
อย่างอื่นก็ไว้แล้ว
อีแม่เวลาผัวเด้าน่ะอีแม่เด้งหับอยู่
โดยมันก็บ่ได้แล้วมันตกกับผักคัก
<laughs>
สิไปนอนเฉยจกกีฬาโดดๆคือเขาว่าบ่
อีแม่ก็เด้งหับปับๆแล้วแม่นบ่
ว่าย ผัวนี่เราบ่ได้ตกกันครอบเลยว่านั่นจ้ะวะ
อื ม
พี่น้องเอ้ยเพิ่นผัวคักตกกับผักคักนำกันไปเยอะจ้ะ
อืมอืมอิจฉาแม่บ่พี่น้อง
โดยแม่เว่าความจริงนะพี่น้อง พี่น้อง
อืมขอโทษเด้อคนอ่า
ผู้ไก่ผู้ไก่
ขอโทษทุกคนเด้อที่บ่มีผัวน่ะ
ไม่ใหญ่พันไม่ใหญ่ปากโพนี่ได้เว่าตามจริงแล้ว
อืม FC บอกว่าไลฟ์สดนะไลฟ์สดเสาร์อาทิตย์เด้อว่าซั้นโอเคครับ โอเค
โอเค
เดี๋ยวสิไลฟ์สดเสาร์อาทิตย์พู้นแหละก็อยากไลฟ์สดไวๆนี่แหละเนาะขนมกินก็เบิดแล้ว
โดย
เนาะแม่
ขนมขนมไม่ลังครับ พอดีกินซ้ำแล้วปะ
คันเผื่อไปรอเสาร์อาทิตย์ผัดโอ้ผัดสิหิวเนาะแม่เนาะ
แม่นชอบภาษีแห้ง
อืม
พัวเคยกินพัวเคยยำ
ในนี่นะพื้นที่มันว่างจักลูกสิเอาหยังมาลงเอาต้นกล้วยบ่เนาะบ่ยายเนาะ
ต้นกล้วยก็ได้ที่
ต้นกล้วยพยายามแล้งผัด ผัดอันนั้นแหมเป็ดกิน
อืม
อะไรนี่
ขอยเตรียมขอยถือกระยามาแล้ว
แล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่
มาแล้วกระโปรงขึ้น
ปลูกต่อไอ้หลังนะครับ
เห็นเขาเจ้าปลูกในอั่น
แน่เมียซอนแล้วมันก็ปลูกปุ่งขึ้นมาใหม่ซับออกเบิดนี่
เห็นเขาเจ้าปลูกน่ะเขาเจ้ารดน้ำตลอดมันก็เกิดตลอด
เออเขาขนาดหัวมันก็เกิดขึ้นมัน
ตลอดแล้งตลอดฝน
กินบ่แรกบ่ทน
โอ้มันบ่มีตาย
บ่แล้วเอาเอาเสียมยาวนี่เสียมนะ
ซับออกซับออกแล้วน้ำมาหดซะเมียซอน
เสียได้อพอสิมือพอสิออกไปเบิ่งงัว
เอา
ห้าก็สี่โมง ออกไปน้ำกัน
อืม แม่น
นำกันได้เผื่อเขาจะเก็บดอกไม้ดอกตอกให้
อ้าว บอกไปน้ำกัน
อืม
อืมเดี๋ยวก็ไปเดากันอยู่ป่า
ผัวอยากไปนำ
เดาลิงเนี่ย
เอาไปนำน่ะแม่ บักอ้วนน่ะแม่
ไปจ้ะ
มันก็อยากคือกัน
บ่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 
ไปสอนมันน่ะแม่เอ้ย FC บอกว่าน้องทิวน่ะยังเซิงบ่ทันเป็น อืม
อ่า
พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้มันเป็นตั้งแต่อายุสิบเอ็ดสิบสอง
มันมีผู้ชิดผู้ชอดนะคะเด้
อืม
นางเอกนางอาคาเบิ่งนางเอกคู่มือนี่
อืม โอ้ย
ว้าวเมียสอ ใหญ่ซ้อนเคย
บอกเคยแล้วมันคู่มือเดี๋ยวคดีดอยสลัดน้ำนางเอกได้
อืม
เพิ่นเห็นเฮาเบิ่งเด้
เออ
แม่
โดย
ลูกจำได้ว่ามื้อแรกที่อีแม่เอากับผัว ลูกเข้าไปแล้วลูกเห็นว่า มันกำลังเอากันอยู่เปิดคลิปเอากันอืออ้าอืออ้าอยู่
เออ ไอ้หลัง
ลูกคิดว่าอีแม่เป็นคนเปิด
บ่
ผัวเปิด
ผัวเปิด
อ่าเห็นบ่
แต่หึงมือได้ไหนหลังหยาบ่อันนี้ โอ้ยแต่พุ่นแหละ
เอากันอยู่สวน
ไป บุญบ้านสะเอื้อยน่ะก็เปิดเบิ่งคือกันนั่นน่ะ
อืมบุญมาซาเอื้อยไปกินกันอยู่ใช่แม่
กินกันอยู่เทิงเลยอยู่เทิงเฮือน
เออ
เทิงเฮือน
เอออ้าแม่มันจำได้
ที่บอกให้ไปอันห้องน้ำน่ะ
อืม
เพิ่นชวนเฮาขึ้นเฮือน
อืม
ขึ้นเฮือนอันใหม่ตัวน่ะ คือเฮียนเลยบ่ได้รับอนุญาต
อืม
บ่มีคนนอนติ
บ่เพื่อนบ่ได้นอนดอกแค่นอนนา
บ่ได้มีไปนอน โธ่ก็เลยเฮือนนี่เอื้อยก็เลยเป็นสถานที่ซะ
สิบ่ได้เฮ็ดแบบแม่บ่
เออ
ศาสตร์เก่าๆตรงนั้นน่ะ
สถานที่อ่าอันบำเรออันบำเรอกาม
แม่น
ลูกลืมเลยได้แม่
บ่ได้ลืมแล้วตัว
โธ่อ้วนไผพามึงเสียจั่งซี้
ให้มันใหญ่ซ้อนซับเอานี่
เสียไป
เสียหาย
เสียไป ลูกเสียไป
อ่า
พี่น้องก็แค่ภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องอีแม่เลาสิไปอันนั้นแหละพี่น้อง
อืม
เลาสิไปเอางัวกับผัวลาวจักเลาสิไปเฮ็ดหยังกัน ให้ข้อยตามไปเบิ่งบ่พี่น้อง เก็บภาพไว้เนาะ ตอนเพิ่นกำลังเงิบเงิบกันหั้นนะ
เจ้า
เทื่อแบบปิ้งกบปิ้งเขียดขึ้นมาหั้นนะอืม
ถามมังกรผลไฟอยู่พุ่น
มังกรกินหมี่
มังกรกินมี
อืม
มังกรผลไฟ เฮ็ดระวังอันลูกเจ้ามาเห็นมาสิเด่นนะสิเด้อมันใหญ่ซ้อน ปฏิดีใจนำซะเนาะ.